ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหินตาหินยายแล้วค่ะ ถ้าเราเดินไปตรงนี้ก็จะเป็น ได้นะ แต่ว่ามันก็แบบ โดดจุ๊บโอ้ย <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพ้อกันกับมิวอีกคือเก่าเนาะจ้า หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ ส่วนมิวก็สบายดีคือกันจ้า มื้อนี้มิวกับซิลินก็สิพาพี่ๆเพื่อนๆเนาะจ้าเดินลัดเลาะลงชายหาดกันนะคะ นี่แหละจ้าทางย่างก็สิเป็นสะพานน้อยๆจังซี่เนาะจ้าอันนี้ก็คือทางลัดเนาะจ้าเนาะบรรยากาศวันนี้ก็ลมเย็นสบายนะคะ ไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีฝนนะจ๊ะเนาะเหมาะสำหรับการเดินชายหาดแบบชิลๆจ้ะวันนี้ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3จะเข้า4โมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆมิวกับซิลินก็เลยชวนกันมาเบิงชายหาดนะจ๊ะว่ามื้อนี้คือเป็นสีลมๆบัดนึงเนาะ ช่วงนี้เกาะสมุยก็สิเข้าสู่ฤดูกาลของ low season แล้วนะคะ ช่วง low season นักท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยมีปานใดจ้าก็สิเป็นเงียบๆจังซี่เลยจ้าบรรยากาศช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบการความเป็นส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะผู้ใดมักเงียบสงบธรรมชาติส่วนตัวก็มาช่วงนี้ได้เนาะจ้าแต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ บางทีมาก็อาจจะเจอกับฝนตกได้นะคะ เพราะว่าบ่รู้เลยจ้าว่าฝนสิตกมื้อใดมาแบบบ่บอกเฮาเนาะจ้ะเนาะแดดๆอยู่อยู่ดีๆก็แบบว่าฝนตกเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ นี่นะจ๊ะบรรยากาศที่เกาะสมุยก็จะประมาณนี้นะคะมื้อนี้มิวกับซิลินกับสิพาเพื่อนๆนะจ๊ะเดินไปข้างหน้านู่นแหละจ้ะจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆหินตาหินยายนะคะ อันนี้ก็สิเป็นทางลัดมาอีกทางหนึ่งนะจ๊ะมิวกับซิลินก็จอดรถไว้ข้างๆถนนใหญ่นี่แหละจ้ะแล้วก็พากันเดินมานะคะ ก็จะพาทุกคนดูชมดูบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้ก็อากาศดีค่ะ ที่เกาะสมุยก็ลมเย็นสบายนะจ๊ะเนาะก็เลยพากันออกมาเดินเล่นข้างนอกจ้ะ นี่จ้ะเราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะถึงหินตาหินยายแล้วค่ะ ก็หน้าหาดก็จะเป็นรีสอร์ทโรงแรมรีสอร์ทซะส่วนมากนะคะ นี่แหละค่ะซิลินก็ถอดรองเท้าเดินเลยนะคะ เพราะว่าที่ชายหาดเราจะมันจะเป็นดินเป็นหินแบบนี้มันก็เดินลำบากนะคะ ไม่ใช่ว่าหินใหญ่ ๆนะคะ มันเป็นทรายเวลาเราเดินมันก็จะเดินลำบากนะคะ มันก็จะเจ็บเท้านะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นหินตาหินยายนะคะ แถวแถวละไมก็จะมีหินตาหินยายนะคะ นี่แหละค่ะ <laughs> ซิลินขึ้นไปดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่อะไรนะจ๊ะเนาะที่ว่างเปล่ามันไม่มีอะไรนะคะ นู่นแหละจ้ะเราเดินมาจากทางนู้นกันเนาะประมาณสัก15 นาทีได้แล้วค่ะ ช่วงนี้ทะเลก็จะเป็นแบบว่าเงียบๆไม่ค่อยมีคลื่นนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะบางๆนะจ๊ะเนาะนักท่องเที่ยวก็จะบางๆ น้ำทะเลก็ลงนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นหินตาหินยายแล้วค่ะ ถ้าเราเดินไปตรงนี้ก็จะเป็นหินตาหินยายแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะคะซิลินก็เดินไปดูไปสำรวจนะจ๊ะเนาะทางนี้ก็จะโอ้หินก็สวยนะจ๊ะเนาะโรงแรมติดกับหน้าหาดก็วิวสวยๆจังสิเลยจ้ะคิดดูนะคะว่าเวลาน้ำขึ้นเนี่ยน้ำมันจะขึ้นมาสูงเท่านี้เลยจ้ะก็น่าจะลึกพอสมควรนะคะ อันนี้น้ำมันลงไปแล้วค่ะ นี่อันตรายนะ เวลาน้ำมายังยุนอยู่บ่จ้ะบ่เล่นน้ำเลยจ้ะช่วงน้ำเยอะๆนี่น่ากลัวนะคะ ทุกคน น้ำมันขึ้นมาสูงถึงตรงนี้เลยจ้ะโดดจุบโอ้ย <laughs> ถือเกิบยางแล้วล่าสุด เงียบไหมเธอ
French have a customer not
เนี่ยไปจ้ะแล้วก็จะเดินกลับไปทางที่เก่าเลยจ้ะเด้อแล้วก็จะแวะไปแมคโครซื้อของแล้วก็จะไปทำมัสมั่นตอนเย็นๆกันนะคะ ไปจ้าเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ เราจะไปแมคโครกันจ้า นี่แหละค่ะ แล้วก็เดินไปอีกสัก 10 นาทีทางเก่าที่เรามานะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่ก็2 นาทีแหละจ้ะข้าวเดียวก็หอดถนนใหญ่นะจ๊ะใกล้ๆกันนะคะ เดินยากนะ เดินยาก <laughs> โอ้ยมันเดินยากกัน น้อยหน่า ลูกเบลเลอร์เทอร์เลยจ้ะ นี่นะคะ น้อยหน่าก็มีนะคะ บักม่วงก็มีจ้ะบักม่วง บักม่วงสุกโลละ69 บาทนะคะ ไหนก็เอา นี่แหละค่ะทุกคนคะ เราก็มาซื้อของกินของใช้กันนะคะ แล้วก็จะซื้อของไปทำกับข้าวช่วงเย็นๆกันจ้ะ ของมิวก็จะกินเป็นอาหารอีสานเนาะจ้ะ มิวก็มีเห็ดถอบเนาะจ้ะอยู่บ้าน แล้วก็มีพวกหน่อไม้อาหารอีสานนี่เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ แต่ว่าของเซรีนนี่ก็อยากกินวันนี้ก็แกอยากกินมัสมั่นไก่เนาะจ้ะ มิวก็พามาซื้อไก่เนาะจ้ะ แล้วก็พวกเนื้อสับเนื้อบดนี่แหละจ้ะ เอาไว้ทำกับข้าวครั้งต่อไปนะคะ แต่ว่าช่วงเย็นของซีลินก็จะกินเป็นมัสมั่นละจ้ะ มาจ้า วันนี้ก็จะมาปอกสับปะรดนะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้กินตอนเย็นๆนะคะ นี่จ้ะ จ้ะ อันนี้มันก็หอมเนอะ นี่ก็ได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะคะ มันก็จะสุกแล้ว เออ มันจะสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาแบบว่า แกะนะจ๊ะ แกะใส่จาน เดี๋ยวเราต้องเติมพลังก่อนนะคะ โกโก้ปั่นจ้ะ ซื้อมาจากข้างนอกเมื่อกี้ ค่ะเพื่อนๆ มิวกับซิลินก็พากันมาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้า ตอนนี้มิวก็สิปอกสับปะรดเนาะจ้า เอาใส่จานนะคะ แล้วก็จะแช่เย็นไว้กินช่วงเย็นๆ ก็จะได้กินพอดีเนาะจ้ะเนาะ สับปะรดลูกนี้มิวก็ซื้อมาตั้งแต่ 2 วันที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองแล้วค่ะ ซื้อมาแรกๆ มันจะเป็นสีเขียวนะคะ มื้อนี้ก็มีกลิ่นหอมเนาะจ้า มิวก็เลยจับปอกซะเลยนะคะ มื้อนี้ก็อย่างที่บอกไปนะจ้าเกาะสมุยก็เป็นลมๆนะคะ อากาศดีดีจ้าลมเย็นสบายนะคะมิวก็เลยออกมานั่งอยู่หน้าบ้านจ้ามื้อนี้ได้ข่าวว่าเกาะสมุยจะมีพายุเข้านะคะ ทุกคนแต่ว่ามิวก็บ่รู้นะจ้าเนาะเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตสถานการณ์ให้ดูด้วยนะคะเขาบอกว่าจะมีพายุเข้าจ้ามิวก็ไม่รู้ว่าวันไหนแล้วก็กี่วันนะคะ เสร็จจากตรงนี้มิวก็จะไปเตรียมไก่แล้วเด้อจ้า ไปเตรียมไก่ไว้จะเฮ็ดแกงมัสมั่นไก่ให้ซิลินตอนเย็นๆนะคะ ก็จะไปเตรียมเครื่องปรุงพวกอะไรนี่แหละจ้าส่วนของมิวก็สิเป็นอาหารอีสานบ้านๆเฮาเด้อจ้ามื้อนี้มิวก็สิเฮ็ดอาหารอีสานจ้าปะทะกับมัสมั่นไก่นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวด้วยเด้อจ้าเด้อคลิปนี้มิวก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วจ้า
มาได้ครึ่งทางแล้วจ้าเห็นไหม ครึ่งทางแล้วนะจ๊ะ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เสร็จแล้วจ้า สับปะรดของเรา <laughs> สับปะรดพันธุ์นี้ก็ตามันเยอะนะคะเนาะ ตามันเยอะมันก็ได้แบบนี้นะคะ ชุบ สับปะรดของเราเดี๋ยวจะใส่ในตู้เย็นนะคะ แบบว่าแช่เย็นๆฉ่ำๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหวานหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอชิมพร้อมกันจ้า